พัดลม Sirocco ขนาด สิบสองคูณหก นิ้ว จับคู่กับ Motor Mitsubishi สองแรงม้า หนึ่งเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และเพิ่มเติมพิเศษลูกค้าขยายปากทางเข้าลมที่ขนาด สิบสอง นิ้วเป็น สิบสาม นิ้ว เพื่อให้สามารถนำไปใช้กับขนาดท่อลมเดิมของหน้างานได้ทันที พัดลม Sirocco ขนาด สิบสองคูณหก นิ้ว เหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายแบบ เช่น ใช้ในการระบายอากาศ ดูดกลิ่น และควันต่างๆ ในโรงครัว ร้านอาหาร หรือใช้เฉพาะทางในงานอุตสาหกรรม Motor Mitsubishi สองแรงม้าให้กำลังสูง ใช้งานได้ต่อเนื่อง เสียงเงียบ มั่นใจ ไว้ใจ ในเรื่องความทนทานได้เป็นอย่างดี โครงสร้างพัดลมผลิตด้วยเหล็กปั๊มขึ้นรูป เชื่อมประกบต่อกันเป็นชิ้นเดียว พ่นสีกันสนิมทำให้ทนทาน เหมาะสำหรับการใช้งานที่ยาวนาน ข้อควรพิจารณาควรเลือกพัดลม Sirocco ให้ตรงกับความต้องการใช้งานของหน้างานนั้นๆ หากคุณมีข้อสงสัยเรื่องสเปค และการคำนวณหาค่าปริมาณแรงลม ปรึกษาเราได้ทันที ddworkplus พร้อมช่วยคุณ